เรื่องแรกที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของตัวอย่าง Avengers Doomsday ครับ ครบเซตเรียบร้อยแล้ว ปล่อยออกมา สี่ ตัวเรียบร้อยนะครับ ตัวอย่างของ Avengers Doomsday ในงานในการกำกับของพี่น้องรุสโซนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อสำคัญของ Marvel Cinematic Universe ครับ ว่าหลังจากนี้เขาจะไปยังไงต่อ มันจะสำเร็จได้ไหม มันจะกลับมาพลิกเหมือนเดิมได้หรือไม่ เอาจริงๆตอนนี้เนี่ยตัวผู้กำกับเองเขาก็ราคาคุยพอสมควรแล้วครับ มีการเกริ่นเอาไว้มากมายว่าเรื่องนี้จะต้องมีเด็ดๆ เรื่องนี้จะกลายเป็นหนังที่แบบกลายเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆ แล้วก็จะมีนู่นมีนี่มีนั่น teaser สี่ตัวแรกที่ปล่อยออกมาพ่วงมากับอวตาร Fire and Ash เนี่ยก็คือ teaser ตัวแรก spoil นะครับ ใคร spoil sensitive มากๆเนี่ยไม่อยากเห็นไม่อยากดูไม่อยากรู้อะไรเลยก็ข้ามตรงนี้ไป เดี๋ยวค่อยกลับมานะ ไปต่อแล้วนะ teaser ตัวแรกเป็น teaser ตัวเขาเรียกว่าตัวกัปตันอเมริกาครับสตีฟโรเจอร์จะกลับมาใน Avengers Doomsday นะครับ ก็ถือว่าฮือฮาไหมฮือฮาเพราะว่าเป็นการ confirm ว่าข่าวลือเรื่องสตีฟโรเจอร์จะกลับมาคริสอีแวนจะกลับมารับบทเดิมจริงจริงๆด้วยก็ confirm เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นตัวที่สองตามมาด้วยทอนะทอ ทอก็พร่ำเพ้อพรรณนานะครับถึงลูกถึงความเป็นความตายถึงโอดินอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ลงท้ายด้วยการบอกว่าทอจะกลับมาใน Avengers Doomsday ตอนดูตัวอย่างทอจบเนี่ยผมก็สงสัยนิดนึงว่ามึงไปไหนมาเหรอมึงไม่ได้ไปไหนมาเลยไม่ใช่เหรอทำไมจะต้องกลับมาด้วยพี่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอทอเนี่ย อยู่ เอ็ม ซี ยู อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ทำไมต้องกลับมาอ๋อเขาก็หายไปนานพอสมควรอ๋อโอเคโอเคโอเค จากทอเสร็จเอ้ยอันนี้อันนี้สิที่เด็ดจริงการปล่อยภาพ X-Men ชุดแรกนะครับใน Avengers Doomsday อย่างเป็นทางการนะครับ ผมย้ำหลายทีว่า X-Men เราเห็นหลายรอบละจาก Marvel Cinematic Universe นะครับเราเห็นทั้งในตอนจบของ The Marvel มีแฮงค์แมคคอยอยู่เนาะ มี X-Men อยู่ใน Deadpool นะออกมาเรื่อยๆครับออกมาเรื่อยๆ X-Men อยู่ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness แต่ชุดนั้นตายหาไปหมดแล้วชุดนี้ก็ออกมาค่อนข้างน่าตื่นเต้นครับเห็นทั้ง ด็อกเตอร์ X นะ Professor X นะครับเห็น Magneto เห็นใครอีกอะเห็นไซคลอปนะไซคลอปที่ตาแบบบึ้มเลยอะน่าสนใจดีนะนั่นก็เป็นตัวอย่างสามตัวอย่างแรกนะครับก่อนที่ตัวอย่างที่สี่นะปล่อยออกมาก็เป็นตัวอย่างของ กลุ่มวากันดากับ Fantastic Four เออไอวากันดาเนี่ยผมเฉยๆแต่ว่าในตัวอย่างนี้ ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจคือมันได้เห็นอะไรเยอะกว่าไอ้สองสามอันแรกครับ อันแรกไม่เห็นอะไรเลยเห็นไอ้คริสอีแวนไม่น่าสนใจเลยน่าเบื่อเลย เออบางคนรู้สึกแบบไอ้แค่กูรอนานขนาดนี้มีแค่นี้เองเหรอวะด้วยซ้ำไป กับ ทอยิ่งหนักเลยทอนี่ไม่น่าตื่นเต้นเลยทอจะกลับมามันไม่ได้ไปไหนหรือมันจะกลับมาอะไรงั้นทอก็แล้วก็ไม่ได้ให้เห็นอะไรเป็นพิเศษด้วยไม่ได้มีของใหม่ไม่ได้มีสิ่งใหม่ไม่มีอะไรที่เราจะตีความได้เลย ในขณะที่ X-Men นี่มันตื่นเต้นด้วยทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่า X-Men มันหายไปนานแล้วก็เราก็อยากจะเห็นว่า X-Men เขาจะกลับมาด้วยลุคประมาณไหนนะโอ้ยแมกนีโตแก่เป็นปู่เลยอะไรแบบนี้ก็น่าสนใจแต่ ตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยที่เป็นวากันดาเนี่ยเป็นเจ้าหญิงซูรินะที่ตอนนี้เป็น Black Panther เรียบร้อยแล้วเนี่ย เธอมาพร้อมกับตัวละครอื่นๆอีกเพียบเลยครับ นอกจากซูรินะครับ เราเห็นเอ็มบากุนะครับ เราเห็นเนเมอร์นะครับ แล้วเราก็เห็น The Thing จาก Fantastic Four โผล่มา นี่เป็นตัวอย่างแรกที่เราได้เห็นตัวละครมากหน่อย แล้วก็ได้เห็นว่าตัวละครที่เราเคยดูจากชุดหนึ่งกับตัวละครจากอีกกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งจะเปิดตัวหนังไปได้มาปะกันได้มาเจอกันนะครับ ดังนั้นตัวอย่างนี้ก็ตื่นเต้นขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง หลังจากตัวอย่างปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางผู้กำกับครับ ท่านผู้กำกับทั้งสองท่านก็ออกมาโพสต์ข้อความทางโซเชียลมีเดียประมาณว่าแกบอกแบบนี้ครับ แกบอกว่าสิ่งที่คุณได้รับชมตลอด สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมไม่เรียกมันว่า teaser หรือว่า trailer นะครับ มันคือเรื่องราวในวงเล็บ Stories มันคือ clues หรือว่าคำบอกคำบอกใบ้ สังเกตดีๆ แฟน Marvel Cinematic Universe เขาก็สนุกสนุกสนานสิครับ เขาเป็นสายตีความเขาเป็นสายถอดรหัส แกะนู่นแกะนี่อยู่แล้ว เขาก็พยายามดูกันครับว่า เอ๊ะจริงๆเนี่ย ในตัวอย่างนี้เนี่ยมันบอกใบ้อะไรเราบ้าง เอ่อคำบอกใบ้เอาเท่าที่พอจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ใช้นี้ใช้คำนี้ อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ กัปตันอเมริกากลับมา ทอกลับมา ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงมากนัก X-Men กลับมา ก็มีเรื่องว่า โอ้ โรงเรียนล่มสลายนะ แมกนีโตแก่ ขยับหมากรุกไซคลอปเจออะไรก็ไม่รู้มีเซนติเนลอยู่ข้างหลัง อ่ะนั่นเป็นฝั่งของฝั่งของ X-Men แต่ไอ้ฝั่งตัวอย่างล่าสุดในตัวอย่างที่สี่เนี่ย มันมีบางจุดที่เขาสังเกตกันแล้วน่าสนใจครับ อันดับแรกก็คือเขาบอกว่าตัวอย่างสี่ที่เป็นเรื่องของชาววากันดาเจอกับพวก Fantastic Four ที่น่าจะมาจากอีกจักรวาลหนึ่งเนี่ย มันน่าจะเป็นการบอกใบ้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ incursion ขึ้นจริงๆครับ incursion ก็คือ universe ชนกันแล้วก็ชิบหายกันไปหมด แล้วก็เกิดความสับสนวุ่นวายขึ้นนั่นแหละทำไมตัวอย่างไอ้วากันดากับ Fantastic Four เนี่ยมันถึงได้เป็นตัวบอกใบ้ว่า incursion เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่ามันมีฉากนี้ครับ มันมีฉากที่พี่คูคูคาลที่แก่ไปเยอะเลยนะครับ พี่เนเมอร์เนี่ยปรากฏตัวอยู่บนบัลลังก์ของตัวเอง แต่คูคูคาลไม่ได้อยู่ในน้ำครับทำไมคูคูคาลหรือว่าเนเมอร์ต้องอยู่ในน้ำก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นแกปรากฏตัวในหนังเรื่องวากันดา Forever อะไรกันนะอะไรนะ Black Panther Wakanda Forever ใช่ป่าวะ Black Panther สอง ก็แล้วกัน เออ Black Panther สอง ก็แล้วกันนะ ใน Black Panther สอง ตอนแกโผล่มาแล้วว่าแกเปิดตัวเนี่ย แกไม่ได้เปิดตัวเดี่ยวๆครับ แกเปิดตัวมาพร้อมกับอาณาจักรของแก อาณาจักรของพี่เนเมอร์เนี่ยเขาชื่อว่าเรียกว่าทาโคทาโลคาน ซึ่งอาณาจักรทาโลคานเนี่ยอยู่ใต้น้ำ เป็นเมืองบาดาลเหมือนแอตแลนติสอย่างนั้นนะครับ ในหนังเนี่ย ในไอ ใน Black Panther เนี่ยเราได้เห็นเลยว่านี่ อยู่ในน้ำ แต่พอมาตัวอย่างนี้เนี่ย แกนั่งอยู่บนบัลลังก์แห้งๆครับ เขาก็เลยมีการตีความกันว่าเนเมอร์ในอาณาจักรทาโลคานที่แห้งเหือดเนี่ย อาจจะอาจจะเป็นการบอกใบ้ว่า Incursion ได้เกิดขึ้นแล้วใน Marvel Cinematic Universe นะครับ แต่มีนักทฤษฎีบางส่วนครับ ที่เป็นนักทฤษฎีสาย Marvel Cinematic Universe เขาเตือนเอาไว้ว่า ไม่ใช่เตือนสิ เขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่า สี่ตัวอย่างที่มีการปล่อยออกมาให้เราได้เห็นก่อนที่หนังจะฉายนานพอสมควร ไอ้จุดที่พวกไอ้ Russo Brother บอกว่านี่ไม่ใช่ trailer ไม่ใช่ trailer ไม่ใช่ teaser มันคือ stories and clues มันคือเรื่องราวกับการบอกใบ้อะไรบางอย่างเนี่ย แฟนๆ สายทฤษฎีที่เขาติดตาม Marvel Cinematic Universe มานานพอสมควรเนี่ย เขาพูดตรงกันครับว่า ไอ้สี่ตัวอย่างที่เราได้เห็นเนี่ย ดูกันให้ฉ่ำใจไปเลยนะ อยากเห็นถ้าคุณชอบนะ ถ้าคุณชอบ moment ที่อยู่ในสี่ตัวอย่างนี้นะ สั้นๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกัปตันอเมริกาอุ้มลูกนะ ไอ้ทอบ่นอะไรก็ไม่รู้นะ อ่า ไอ้พวก X-Men อยู่ในโรงเรียนที่ล่มสลาย แล้วมีไซคลอปแบบตุ๊กตาเป็นไฟ มีเซนติเนลมา หรือว่าคุณชอบไอ้จับมือกันนะจับมือกันระหว่างราชากอริลล่า เอ็มบาคุ กับไอ้กับ The Thing จาก Fantastic Four เขาบอกว่าเป็นไปได้สูงมากครับที่สี่ฉากนี้จะไม่มีในหนังจริงๆครับ เพราะว่า Marvel ทำแบบนี้บ่อยๆ เราไม่มีวันลืมครับว่า Marvel Cinematic Universe เคยใช้การตลาดแบบไหนกับเรา Marvel Cinematic Universe ใช้ใช้การตลาดแบบขี้โกงครับ ขี้โกงยังไง ขี้โกงแบบเอาฉากที่ไม่มีในหนังมาขายครับ ขายของไม่ตรงปกนะครับ มีฉากที่ Avenger Infinity War The Incredible Hulk ร่วมศึกร่วมทัพในการต่อสู้ เขาเรียกว่า Battle of Wakanda ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องไม่มี Incredible Hulk ไอ้ Bruce Banner ยังใส่ชุดเกราะมาลบอยู่เลย โกหก หรือการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกลบ Spider-Man ทิ้งไปในฉากที่มันจะถีบหน้าไอ้ Lizard หรือในล่าสุดใน Thunderbolt มึงเขียน Taskmaster ลงไปกูจำได้ฉากนี้ของปลอมไม่เห็นเลย อันนี้คือปลอมมาหลอกกันชัดๆ ถือว่าหลอกลวงไหม ก็ไม่ถือว่าหลอกลวงขนาดนั้น แต่มันทำให้เราไว้ใจ เอ็ม ซี ยู ไม่ได้เลยแม้แต่น้อยครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเขาบอกว่า ทั้งหมดนี้อาจจะเป็น footage เขาเรียกว่า footage ลวงตา ที่ใส่เข้ามาทั้งทั้งที่ในหนังจริงๆไม่มี ฉากทั้งหมดนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของตัวละครบางตัวที่ปรากฏตัวใน Doomsday โดยอาจจะเป็นการเกริ่นนำอะไรบางอย่างแล้วเอามาใช้จริงๆ ไอ้ทั้งหมดเป็นแค่จุดเริ่มต้น และจะไม่ได้อยู่จริงๆในหนัง จริงแท้แน่นอนขนาดไหนเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร มันจะอยู่ในหนังหรือไม่ ผมว่าถ้าพนันกันนะ ผมฟันธงเลยไม่อยู่ ไม่มีทางอยู่ในหนังเลยฉากพวกเนี้ย ผมไม่รู้มันจะไปใส่ยังไงครับ มันไม่รู้จะแบบไม่ใช่หรอกไม่มีหรอกมึงก็ถ่ายมาเพื่อการโฆษณาน่ะ เหมือนภาพไก่ทอดในร้านขายไก่ทอดน่ะ ที่ต้องติดว่าภาพเพื่อการโฆษณาเท่านั้นเนี่ย เฟรนช์ฟรายบางร้านนะ ที่ขายไก่ทอดเป็นหลักอ่ะ ภาพเพื่อการ โอ้โห ดูกรอบมาก ดูชิ้นอวบใหญ่กรอบ พอมาเสิร์ฟ ได้แล้วค่ะ ขนาดไซส์ S เป็นไซส์ S ที่ S จริงๆครับคุยมันเล็กเล็ก แต่ที่สงสัยมากกว่าซองเฟรนช์ฟรายไซส์ S ที่เล็กมากๆ คือ ไอ้ที่อยู่ในนั้นน่ะ เฟรนช์ฟรายหรือไชเท้าต้ม <laughs> ภาพเพื่อการโฆษณา เหมือนกัน เหมือนกัน ถามว่าเราโกรธไหม เราไม่โกรธอะ แต่ว่าเราจำ เออ เรารู้ เออ เราไม่โกรธแต่เรารู้ มึงหลอกกูไม่ได้อีกแล้ว เป็นไง ใช่ไหม อ่ะ รอติดตามกันละกันนะ อ่ะ นอกจากเรื่องราวของตัวอย่างที่มีการปล่อยออกมานะครับ มีข่าวลือ เออ มีข่าวลือ เรื่องตัวละครอื่นๆที่จะมาปรากฏตัวใน Marvel Cinematic Universe ย้อนกลับไปที่ตัวอย่างที่สามของ Avengers Doomsday ครับ ตัวอย่างที่เราได้เห็นพวก X-Men ปรากฏตัว ผมบอกแล้วว่าตัวอย่างนี้เนี่ย สิ่งที่เราได้เห็นก็คือตัวละคร X-Men ในสภาพที่เราจะได้เห็นใน Avengers Doomsday เราเห็น ผมเกือบจะใช้คำว่าชองลุกพิคาร์ด <laughs> เราเห็น Professor Charles Xavier นะ เราเห็นแมกนีโตแก่ๆ แล้วเราก็เห็น เห็น ไอ้ไซคลอปนะ ที่ลูกตาเป็นไฟ นอกจากนั้นเราก็จำได้ว่าใน ในรายชื่อนักแสดงเนี่ย เราจะได้เห็นใครบ้าง มี Nightcrawler มี The Beast อะไรแบบเนี้ย ที่จะมาปรากฏตัว แต่ล่าสุดครับ มันมีน้าคนหนึ่ง เขาชื่อว่า คริส เคลมอนต์ คริส เคลมอนต์ คือใคร น้าคือ Creator of X-Men ครับ น้าเนี่ยเป็นคนสร้าง X-Men ขึ้นมา เป็นคนเขียนการ์ตูน X-Men แกไปพูดในพอดแคสต์ และแกพูดอะไร ผมว่าแกน่าจะหลุดละครับ แกไปพูดในพอดแคสต์ แกคงเห็นว่ามันมีตัวอย่าง ไอ้ Avengers Doomsday ที่ ที่ปล่อย X-Men ออกมาแล้วอ่ะ แกก็เลยน่าจะเข้าใจว่า เออ ไอ้น่าจะพูดได้แล้วมั้ง แล้วแกพูดอะไร แกหลุดในรายการพอดแคสต์ครับว่า เดี๋ยวดู Avengers Doomsday นะ ไอ้เฟมกาเจนเซ่นจะกลับมาเฟมกาเจนเซ่นก็คือคนที่รับบทเป็นเป็นจีนเกรย์ใน X-Men ชุดไอ้วูล์ฟเวอรีนฮิวจ์แจ็คแมนนั่นแหละครับจะกลับมา นักวิเคราะห์อีกแล้วนักวิเคราะห์เขาบอกว่าคำพูดของคริสเคลเคลมอนเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักครับ เพราะว่า ตัวเขาเนี่ยเคยหลุดมาแล้วรอบหนึ่ง เคยหลุดเรื่องกัปตันอเมริกาคริสอีแวนจะกลับมา ดังนั้นเฟมเก้เฟมเก้เฟมเก้เจนเซ่นเนี่ย น่าจะมีน้ำหนักในการกลับมามากครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ประมาณเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยเฟมเก้เจนเซ่นเคยให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งครับ ว่าข่าวลือเรื่องที่เธอจะมาปรากฏตัวใน Avengers Doomsday เนี่ยเป็นแค่ข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริงหรอก แต่แฟนๆ Marvel จำได้คุณก็จำได้ผมว่านะตอนที่ทุกคนพุ่งตัวไปถามแอนดรูว์กาฟิลด์ว่าแอนดรู อยู่ได้เล่นไหม Spider-Man No Way Home อะไรของ Marvel Cinematic Universe เนี่ย แอนดรูว์กาฟิลด์ตอบสักเป็นสิบรอบนะครับว่าผมไม่ได้เล่น ต้องพูดยังไงว่าถึงจะเชื่อกันน่ะ จนสุดท้ายท้ายสุด แม่งก็อยู่ในนั้นแหละครับ <laughs> ดังนั้น รอได้เลยหนึ่งฉากสี่ฉากที่เราเห็นใน teaser ที่ปล่อยออกมา ไม่มีทางมีในหนังครับตามสันดานของ Marvel Cinematic Universe และสองคือจีนเกรย์จะกลับมาใน Avengers Doomsday นอกจากนั้นสิบแปดธันวาคมนี้พิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ครับ